นะคะลูกนักเรียนหยิบภาษาไทยเสริมเล่มนี้ขึ้นมานะคะลูกแล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาตรากลมาตรากลก็คือมาตราตัวสะกดในแม่กลนักเรียนเคยเรียนไปแล้วคุณครูสอนไปแล้วในบทที่อะไรคะบทที่สิบนะคะบทที่สิบนะคะลูกมาตราแม่กลนะคะลูกมาตราแม่กลบทที่สิบอ่านักเรียนอ่านตามครูนะคะลูกสังเกตตัวสีฟ้าไว้นะคะลูกนักเรียนต้องสังเกตตัวสีฟ้าไว้ อ่านตามก่อนนะคะเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง คอโอนอคนฟออะนอฟันตออุนอตุนไม่จัตวาตุนปอรอเอียนอเปลี่ยนไม่เอกเปลี่ยนถอนอโอนอถนนหออายอหารบออุยอบุญพอเอนอเพนชอเอนอยอเชิญขอวออะยอขวัญกออารอการคออัวรอควรจอโอรอโจร พอพอรอพร วอเอรอเวนสออารอสาร พออารอพานผอโอรอผลกอโอรอกลบออรอบอลให้นักเรียนสังเกตตัวสีฟ้าไว้นะคะลูกตัวสีฟ้าเห็นไหมคะลูกตัวสีฟ้านี่คือคำที่ออกเสียงเหมือนตัวนอหนูสะกด มียอหญิงรอเรือรอลิง เห็นไหมยอหญิงรอเรือรอลิงไม่ได้มีแค่นี้นะคะลูกยังมีอีกสองคำคือรอจุฬากับนอนีนรอจุฬาเนี่ยจำได้ไหมคะว่าปลาวานคุณครูสอนไปแล้วปลาวานจำได้ไหมคะลูก เขียนบนกระดานนักเรียนเขียนคำอ่านไปแล้วด้วยปลาวานรอจุฬาเปลี่ยนเป็นตัวนอหนูเห็นไหมคะอ่านตามคุณครูก่อนนะคะลูก คนฟันตุนเปลี่ยนถนน หารบุญเพนเชิญขวัญ การควรโจรพรเวนสาร พานผลกล บอล เสร็จแล้วก็มาอ่าน ตามนะคะ วุ้นเส้นเพื่อนเล่น คนพาลการบ้านสัญญาณโบราณประมาณอาหารรางวัลเกื้อกูลวันสำคัญชวนกันอ่านนิทานพื้นบ้านฉันกินหวานเย็นเห็นไหมมีเพิ่มมาเห็นไหมคะลูกตัวนอนีนนอนีนเห็นไหมนอนีนตัวสะกดตัวสุดท้ายออกเสียงเหมือนตัวนอหนู สะกดในแม่กลนะเสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหกเขาให้นักเรียนคัดคำให้สวยงามสองคำนะคะลูกอ่านตามก่อนก้อนหินพรวนดินเวียนเทียนบุญคุณคัดมาอย่างละสองคำก่อนจะคัดต้องอ่านก่อนนะคะลูกอืมเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำแม่กลตามภาพอันนี้คืออะไรคะจานก็จออานอจานอันนี้อะไรคะผ้าม่านผออาผาไม่โทผ้ามออานอมานไม่เอกม่านผ้าม่านอันนี้รูปอะไรคะ เดี๋ยวคะหมอนหอมออนอหมอน อันนี้อะไรคะของขวัญคำว่าขวัญเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าดูที่คำว่าขวัญเขียนไงขอวออะยอขวัญ อันนี้ลูกบอลบออลอบอลลอลิงสะกดนะคะลูกบออลอบอลลอลิงนะคะลูกลอลิงนะ อ่ะเสร็จแล้วมาดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเขาให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ที่มีคำแม่กลมากที่สุด เอาสักห้าคำพอห้าหรือหกคำก็ได้ เอาคำนี้แหละหน้าหนึ่งร้อยหกสิบ หกนี่แหละมาเขียนอะไรมั่ง เทียนก็ได้เทียน อะไรคะข้าวสารได้ไหมหมอน อะไร จานช้อน หามานักเรียนลองหามานึกแล้วหามานะคะลูกเสร็จแล้วเรามาสรุปกันมาตราแม่กลมีคำอะไรมั่งเมื่อกี้มีนอหนู รอเรือ ลอลิงใช่ไหมอ่าอะไรอีกยอหญิงนอนีนแล้วก็รอจุฬานักเรียนก็หาคำสองคำมานึกเลือกเขาคำสองคำมาเอาจากข้างหน้าก็ได้หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาเขียนคำสองคำในแม่กลนะคะลูก วิชาภาษาไทยมีแค่นี้นะคะลูกเสร็จแล้วเอาวิชาคณิตศาสตร์ เอาคณิตศาสตร์เสริมนะคะลูกคณิตศาสตร์เสริม ที่เมื่อเช้าเนี่ยต่อจากเมื่อเช้าเลยเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดโจทย์ปัญหาการบวกให้นักเรียนขีดเส้นสีดำในสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นสีฟ้าในสิ่งที่โจทย์บอกเรียนไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้ว ย้อนระลึกนึกถึงว่าคุณครูสอนว่าโจทย์ปัญหามีอยู่สามส่วนส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองเป็นสิ่งที่โจทย์ กำหนดให้ส่วนที่สามเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายประโยคเตรียมเล่มเตรียม ดินสอสีดำขึ้นมาเลยหรือสีก็ได้ ขีดตรงสิ่งที่โจทย์อะไรคะ ถามก่อนอ่าดูนะคะเอกนับภาพในสมุดภาพได้สี่สิบสามภาพนี้เป็นส่วนที่หนึ่งติดภาพเพิ่มอีกสิบสองภาพเป็นส่วนที่สองเอกมีภาพทั้งหมดกี่ภาพ เขาถามแล้วสิ่งที่โจทย์ถามมีคำว่ากี่เห็นไหมเพราะนั้นตรงนี้ขีดเส้นสีดำลงไป อีกส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองขีดเส้นสีฟ้า เสร็จแล้วมาเขียน ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์อ้าวเราเอาเฉพาะตัวเลขมาก็ได้อะไรคะสี่สิบอะไรคะสี่สิบสามบวก สิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อีกบรรทัดหนึ่งเขียนว่าสี่สิบสาม บวกสิบสองเท่ากับเอาหน้าบวกหน้าหลังบวกหลังได้คำตอบที่ไหร่แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะตอบเป็นเลขไทยอย่าลืมหน่วยข้างหลังใส่มาด้วยเป็นเลขไทยได้เท่าไหร่และใส่คำว่าภาพลงมาด้วย ทำแบบนี้จนถึงแปดข้อนะคะทำจนถึงหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะจำไม่ผิดแปดข้อ ทุกข้อ เป็นการบวกทั้งหมด เขียนประโยคสัญลักษณ์เอาเฉพาะตัวเลขมา ครูจะอ่านให้ฟังนะคะอ่านให้ฟังข้อที่สองพิมพ์ซื้ออาหารยี่สิบเจ็ดบาทยังเหลือเงินอีกยี่สิบบาทเดิมพิมพ์มีเงินกี่บาทตรงเนี้ยคำว่ากี่เนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ใช้ดินสอสีดำขีดลงไป เสร็จแล้วดูหน้า ข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนักเรียนชายยี่สิบสองคนนักเรียนหญิงสิบเจ็ดคนเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คน ป้านับเงาะใส่ถุงใบแรกห้าสิบหกผลใส่ถุงใบที่สองมากกว่าถุงใบแรกสิบสามผลถุงใบที่สองมีเงาะกี่ผล แก้วมีเงินเจ็ดสิบบาทแม่ให้อีกยี่สิบห้าบาทแก้วมีเงินทั้งหมดกี่บาท อย่าลืมนะขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามสีดำข้อที่หกแม่ค้าขายขนมหกสิบสี่ชิ้นยังมีขนมเหลืออีกสิบเอ็ดชิ้นเดิมแม่ค้ามีขนมกี่ชิ้น วันเสาร์พ่อวิ่งรอบสนามได้ยี่สิบเอ็ดรอบวันอาทิตย์วิ่งได้มากกว่าวันเสาร์สี่รอบวันอาทิตย์พ่อวิ่งได้กี่รอบ ข้อสุดท้ายข้อที่แปด แม่ซื้อมะม่วงดิบสามสิบห้าผลมะม่วงสุกยี่สิบสองผลแม่ซื้อมะม่วงมาทั้งหมดกี่ ผล ทำจนถึงหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะลูก การบ้านมีแค่นี้นะคะลูก วิชาคณิตศาสตร์กับภาษาไทยไม่เยอะหรอกลูกทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะคะลูกมีแค่นี้ตั้งใจทำนะคะลูกงานที่ครูให้ไปส่งด้วยถ่ายรูปส่งมาด้วยนะคะครูจะตรวจให้ทุกคนที่ส่งมา